ดูให้ออกครับพลอยโกเมนดิบ ก็คล้ายๆพลอยเพทายครับ สีมัน สีมันก็ออกแดงๆคล้ายกัน แต่ไม่ได้อยู่ในวงการพลอยก็ไม่ค่อยรู้ พลอยแต่ละประเภทคล้ายๆกัน เหมือนคนเราบางทีก็คล้ายๆกันเชื้อชาติหน้าตา คนไทยคล้ายคนลาว เนาะ มันก็คล้ายๆเนาะ ตอนนี้ก็ คล้ายๆกันหลายประเทศ คนไทย พลอยโกเมน นี่ครับโกเมน ดูกระแดด ดูกระแดดครับ อันนี้ออกแดง ก้อนจะเป็นสีอย่างเงี้ยครับผิวมันจะ ผิวมันจะสักๆพลอยโกเมน ไทยนะครับโกเมนไทย ไทยแท้เลยครับแท้เก่า เก็บมานานครับ เก็บมานานสนใจก็โทรคุยได้ครับศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่งร้านเจนาเชยจังหวัดจันทบุรีครับ พลอยโกเมน ต้องเลือกครับมันมีเนื้อดีเนื้อไม่ดีครับ